วันนี้มาลองชาบูร้านใหม่ค่ะ อยู่ที่ย่าน University District ใกล้ๆกับ UW นะ ร้านนี้ชื่อว่าฟู่หยวนมาลาทังนะคะ ถ้า search ใน Google เนี่ยก็จะขึ้นว่าเป็น FY มาลาทังค่ะ เป็นแบบคิดเงินตามน้ำหนักนะคะพาวละ 15.99 วัตถุดิบของเขาก็คุณภาพดีนะคะ ตอนจ่ายตังค์เนี่ยก็จะมาเลือกว่าเราเนี่ยอยากได้ซุปแบบไหนนะ ตอนนี้เขามีซุปให้เลือก 4 แบบค่ะ และเจ้าของร้านบอกว่ากลางสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีซุปมาล่ามาเพิ่มนะคะ ก็ถูกใจสายลิ้นชาแน่นอนค่ะ จ่ายเงินแล้วก็ไปหาโต๊ะนั่งเองเลยนะ ก็จะได้ใบเสร็จมาแบบนี้ค่ะ ที่มีตัวเลขเขียนไว้นะ ระหว่างรอเนี่ยเราก็ไปปรุงน้ำจิ้มรอได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยตัวเลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนตัวก็ปรุงอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็เลยไม่มีปัญหาอะไร และพอถึงคิวเราเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกหมายเลขที่เขียนบนใบเสร็จของเราค่ะ แล้วก็เดินไปรับที่ช่องตรงนั้นเลยนะ อันนี้ของเราคือหยิบเพลินไปหน่อยนะคะ ไม่รู้หิวหรือยังไงได้มา 1.5 พาวค่ะ ราคาประมาณ 24 เหรียญนะ เราเลือกน้ำซุปแบบเป็น beef bone soup นะคะ แบบ extra spicy ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะกำลังอร่อยเลยค่ะ และจะบอกว่ารสชาติน้ำซุปร้านนี้นี่คือกลมกล่อมมากนะ อูมามิสุดๆเลย เราเคยไปลองอีกร้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบน้ำซุปร้านนี้มากกว่านะ แล้วก็ที่ร้านนี้มีไอติมให้กินฟรีด้วยนะคะ แค่เราเอาใบเสร็จไปยื่นแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เขาก็จะเอาไอติมมาให้ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยู่ใกล้ๆ UW นะคะ ก็ลองไปตำกันได้นะคะ แล้วก็มารีวิวให้ฟังหน่อยนะคะว่าชอบไหม